สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมไบคอน Gazzy นะครับวันนี้เราจะมาให้ดูในส่วนของ การดูแลหลังการขาย อันนี้เป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับของชุดเบรก เป็นเจ้าชุดเบรก Brembo คันนี้ติดเป็น New Panamera ไปหน้า หก pot หลัง สี่ pot คันนี้เป็น Raptor วี หก ของเรานะครับ service หลังการขายนะครับคือผ้าเบรกไล่น้ำมันทำความสะอาดเช็คลูกสูบเช็คภายในต่างๆของเจ้าตัวเบรก Brembo เนี่ยเราแทบจะครบวงจรแล้วในส่วนของหน้าทุกท่านนี้นะครับเราเอามาให้เป็นตัวอย่างก็คือตัวนี้เป็นเจ้าผ้าเบรก อี บี ซี หน้าหลังเลย แล้วตัวนี้ก็เป็นชุดเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็น อี บี ซี เหลือง Yellowstuff ตัวนี้นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการเบรกดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เจ้าตัวนี้ทนความร้อนอยู่ที่ เก้าร้อย องศา ปกติผ้าเบรกเดิมๆเนี่ยอย่างเช่นยี่ห้อทั่วไปตลาดบ้านเราเนี่ยมันจะทนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถามว่าตัวนี้ทนความร้อนถึง เก้าร้อย องศาเนี่ยดียังไง คือมันแทบจะเป็นเกรด racing และเป็นเกรดที่แบบว่าใช้ในรถสปอร์ตและคือเวลาเบรกเราร้อนมากๆเนี่ยเราจะสังเกตว่าเจ้าพวงมาลัยเนี่ยเราจะสั่นนะครับพวกนี้มันทนความร้อนได้มากกว่า เวลาคุณวิ่งความเร็วสูงๆคุณชาร์จเบรกลงมา สามสี่ รอบ หรือว่าคุณนึกถึงตอนนี้คุณไปเที่ยวป่าเที่ยวดอยนะครับแล้วขับลงเขามาแล้วใช้ระยะเบรกเป็นเวลานานๆจนจานร้อนจานควันขึ้นจานแดงจะสังเกตว่าเบรกมันจะมีอาการ fade คือเหยียบไปเนี่ยแล้วเบรกหาย นั่นคืออาการของจานเบรกและ ผ้าเบรกที่ทนความร้อนได้ไม่ดีพอวันนี้นะครับเจ้าคันนี้เนี่ยอัปเกรดปั๊มไปแล้วมาอัปเกรดผ้าเบรก เพิ่มด้วยเป็นผ้า อี บี ซี ตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานของยุโรปด้วยเป็น อี ซี อี อาร์ เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ว่ามาตรฐานนี้มีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้มี มีสารพิเศษด้วยนะครับเคลือบหน้าผิวเบรกอยู่นะครับเพราะว่าช่วยลดระยะในการ break in ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับถามว่าผ้าใหม่กับจานเนี่ยทำไมใส่ไปแล้วต้อง break in เพราะว่าเนื่องจากหน้าผ้ากับหน้าจานเนี่ย เขายังใหม่อยู่ จึงทำให้ต้อง ทำการ break in ช่วยประมาณนี้ให้จานกับเบรกเขาเข้ากันพูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่า Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องระบบเบรกขอบคุณครับ